เอ้ย โอ้ ตอนนี้คนดูก็ไม่มีเลยนะฮะแต่เราจะมาเล่นกันนะ แต่เดี๋ยวค่อยเล่น มาหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาเล่นเลยเลย เฮ้ยใครอ่อนวะน้ำคุง ไม่รู้เล่นเลยเริ่มเล่นอะไร แชร์สตรีมตัวเอง นี่ตัวไหนดีวะเนี่ย ตัวนี้
All that glitters is indeed gold.
อ่าเพื่อนนายนายพร้อมจริงๆใช่ไหมเนี่ยอ่าเรากดนะ เตยกีตัว
Welcome to Arena of Valor.
แป๊บนะฮะ ผมกำลังสตรีมเอ้ยกำลัง
Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
มาแล้ว
Does anyone else feel that draft?
เดี๋ยว เดี๋ยวพึ่งสิเดี๋ยว เจอไอ้เจ๊ขาใหญ่ เฮ้ยทำไมมึงไม่ยิงกูเนี่ย ทำไมมึงยิงป้อมมึงห่วงป้อมมากกว่ากูอย่างนั้นเหรอ รับไป ทำไมมึงไม่ยิงกูถามจริง อืมเพื่อน อย่า
First blood.
เอ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวกดผิดโถเอ้ยจะกดฟื้นฟู
An enemy has been defeated.
Note to self, golden armor is
An ally has been defeated.
โอ้โหย โอ้โหไม่โดนอย่างเงี้ย ขอโทษ ขอโทษมิได้ตั้งใจ ฉันมิได้ตั้งใจ อย่าสิมันโดนคีบเข้าใจไหมแบบนี้น่ะ
You have defeated an enemy.
อืมจึ๊กจึ๊กจักจัก
Bring back the gold standard.
ไปตี อื
An ally has been defeated.
ม อันนี้
Does anyone else
ไม่ได้กรานละเอ้ยเดี๋ยวไอ้เขี้ยมึงเกิดเราเหรอให้ตายเถอะใบอันแป๊บนึงเจน แป๊บนึงผมกำลัง เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นลิ้นนะเราใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาณาเขตอันกว้างไกลนี่มันหมายความว่ายังไง กูไม่รู้ตู้โอ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เป็ดเดี๋ยว คลิปกูเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงอ๋อกำลังตีมันใช่ไหมได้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 
Enemy has been defeated.
ตานมันอุ้ยเหลือเหลืออีกนิดเดียว
An enemy has been defeated.
มันก็จะตาย ถ้ามัน โอ้เลือด ไม่เดี๋ยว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 พลอยพลอยพลอยเฮ้ยทำอะไรอ่ะไม่เห็นโดนเลยฮะฮะ ทำอะไรทำอะไรทำไมกูไม่เห็นโดน รวมกลุ่มรวมกลุ่มอะไรวะทำไมวะข้างบนมีอะไรเกิดขึ้น ไม่น่าจะมีนะ พี่เดี๋ยวมึงอ๋อมึงจะเอามานี่หรอมังกรมังเกมมังการอะไรสักอย่างไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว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 
Note to self.
อื
Is stupidly heavy.
โอ้โห โอ้ยเวง กูปล่อยอันตีใส่แม่งน่ะ
Enemy has been defeated.
ฮะ นี่ ทำอะไร เข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดสโลเน็ต อะไร อืม ต้องการอะไร เข้าไปล่อในป้อมแม่งเลยไหมฮะ ดูคลิปเดินกันมาเป็นกู กูเป็นอะไร กูเป็นอะไรสักอย่างที่มึงไม่รู้ เพราะมึงไม่ต้องรู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮีย ไม่อ้าตายโอ้เออเฮีย เออเด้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 อ ไอ พี ครับผม
An ally has been defeated.
อะไรวะเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้ไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลยชิบหายต้องเตือนกันหน่อยนะคน เฮ้ยเฮีย ตายได้ไงอ่ะอ๋อโดนป้อมยิงนี่เอง
Here comes the top one.
An enemy has been defeated.
เอ้ยคนโง่เลย เมื่อกี้นี้เห็นมีคนบอกว่าแรงเหรอเปล่าฮะผมไม่ได้เล่นแรง ไม่อยากเล่นแรงเดี๋ยวพาคนอื่นตกครับผม
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยใครก็ได้มาแบกด้วย <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ ย
Does anyone else feel that draft?
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเอ้ย ไงก็แพ้อยู่ดีไม่เอาดีกว่า ไม่น่าจะดีนะ เอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยโดนสโลนี้เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนแล้วก็ตายหนึ่งหนึ่งเท่ากันแล้วนะ เราไม่น่าจะเป็นอย่างนี้กันได้ ดูดพลัง อันล้ำค่าของพวกเจ้ากูตายเอ้ยไม่ใช่มันตาย
An enemy has been defeated.
โว้ วโว้ อะไรวะ แล้วแต่ฮะเล่นได้หมดเลยฮะ
Pardon me and my bulging muscle.
ไอไอแบบไหนอะแบบไหนวะไม่รู้อะไอ้เหี้ยกูตีป้อมก่อน
An ally has been defeated.
เดี๋ยว เฮ้ยกูโดนป้อมฆ่าอีกแล้วนี่ยาโอ้ยลืมดูเลือดแน่ ไม่อะป้อม โดนแครี่ก็จะโดนต่อไปก็ไอ้นี่
Note to self,
เข้าไปอีกเออนั่นแหละ
armor is stupidly heavy.
ดีมากดีมาก ตรงกลางจงแตกจงแตกใช้พลังขึ้นเตาพุทโธทยะโอเค
Tower.
นี่ เอ้ยจ้ะจ้ะ เฮ้ยอย่าเข้าไปเลือดตัวเองเหลือน้อย โอ้ยอย่าโดนคีบ คีบพ่อมึงหยุดหายใจ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีเพื่อนดีมากเลย เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยอ๋อโดนในพลังนั่น หนึ่งหนึ่งอย่างนั้นเหรอไม่ดีมาก ไม่น่าจะไหวนะ ยังไงก็แพ้อยู่ดีนี่ ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนทำไมนายไม่อยู่ข้างล่างดูข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวกดทำไมเนี่ย นายทำไมไม่ดูข้างล่างเลยฮะเพื่อน นาย ไม่ใช่ดิเพื่อนทำไมเจ้าไม่ดูข้างล่าง เจ้าไม่ดูข้างล่างอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เออนั่นแหละ ไปดูข้างล่างบ้างอ่าจอดจอดจอดไอ้นี้แต่เอ้ยไม่เอาไปดูข้างล่าง ด้านล่างเจอคุณนายตูดบิดใช่ไหมนะ กูว่ากาก กูตายแน่ๆเลยเฮียไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ
Pardon me and my bulging muscles.
ไม่น่าจะรอดว่ะ น่าน่าโอ้โหโอ้โหเฮียแรงจัดโอ้แรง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  แรง
An ally has been defeated.
โอ้ มันทำอะไรฮะ
Ultimate.
มันทำอะไร ไปไปไปเฮ้ยเฮียเลือดกูเหลือเท่านี้ได้ไงวะเนี่ย เก็บกลับบ้าน กลับบ้านแล้วไปเลนกลางต่อแต่เลนกลางมันต้องโหดมากไงพี่ฝ่ายเอ้ย ติ๊ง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 เอ้ยหยอกหยอกหยอก
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
พลังเวท เอาเลยเอาเลย อัพอัพของมั่วครับผม สอนเล่นไหม
An ally has been defeated.
มีใครสอนเล่นไหมครับ เฮ้ยเราต้องควรที่จะออกจากไอ้นี้ก่อน เฮ้ยไม่โดนได้ไงไอ้สัตว์โกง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  โอ้โหโดนไอ้เหี้ยโดนคีบเดียว กูจะเอามึงให้ได้แล้ววันนี้ เออ ไอ้นี่ต่อเลย เดี๋ยวมันจะมีตัวไทเกอร์จี มันมีตัวไทเกอร์จีฮัลโหล ตัวไทเกอร์จีเออ แป๊บนึงนะ เมื่อกี้นี้เห็นตัวไทเกอร์จีอยู่แถวนี้เอ้ยไทเกอร์จีโอ้ยไทเกอร์จีมันกำลังฆ่ากูเนี่ยไทเกอร์จี เฮ้ยตัวนั้นน่ารักที่ไหนเลย รอแม่งมีไหมไม่ใช่ เอาเข้าป่าเลยทุย จะบ้าเด้อ
Your team has destroyed a tower.
An ally has been defeated.
Does anyone else feel that draft?
จิบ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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยใจเย็นหน่อย อะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาไงดีเพื่อน ไปเลย อย่าเลือดเหลือแค่นี้กูตายชิบหายเลยอุ้ยกลัวป้อมโคตรพ่อคนแม่
Ally
เฮ้ยกูจะตายแล้วกูจะตาย สิ้นชีพอ้าวเฮือตายครับผมจังหวะนี้โอ้กูสิ้นชีพเลย กูสิ้นชีพเลย ชีพกูนี่ไม่เหลืออะไรเลย ไอชิบหาย เดี๋ยวเปิดเสียงเกมดังเกิน เฮ้ยแบบเติมมาดังให้แบบนิดหนึ่งเดี๋ยว ประมาณนี้แหละ ใช่ไหม ไม่ดังมากใช่ไหม ใช่บอกเลยว่าต้องใช่
An enemy has been defeated.
ไม่นะป้อมกลางที่เราสะสมคะแนนแต้มมาตั้งนานมันจะตะเด็กเร็วเพื่อนต้องรีบไปช่วยป้อมกลางป้อมกลางจะตะ เด็กไม่ป้อมกลาง
Your tower has been destroyed.
เอาเรื่องเอาเรื่องอะไรไม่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 ไอ้บ้าเอ้ย
Defeated an enemy.
เอ้ย
Double kill.
เอ้ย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 ตื้อตื้อตื้อเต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  เอ้ย มาสิคลิปเหมือนเก่งอะ <laughs> หยอก คลิปมันไม่ค่อยมีความเก่งแต่ถ้าสมมติเลือดเราเหลือน้อย ก็ไม่แน่ที่เราจะตายเพราะคลิป
Your tower has been destroyed.
ตีตีตี เฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been defeated.
อื ม คลิป ไม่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 จะเดินหนีไปทำไม
This needs the Midas touch.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตั้งหลักแป๊บนึงใจเย็นโอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
Ultimate.
เฮ้ย เอาไปแม่งเลยเฮ้ยโยขอโทษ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 เฮ้ยมึงจะกระมึงกระโดดแบบนี้เหรอ เฮ้ยเหี้ยเฉียดหัวไอ้ควยเอ้ยเฉียดหัวไอ้ แบบ
Enemy has been defeated.
เฮ้ยโดนคีบไอ้เหี้ย ขอโทษเดี๋ยว คลิปนี้มันก็ไปไกลๆดิ โอ้โหอย่าสามตัวเลยเหรอโอ้เกิดไปเดี๋ยวใจเย็น สามตัวเลยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยมาดึงใจเย็น เอ้ย เชี่ยเริ่มเหลือศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิ่งรอดได้ไง เริ่มเหลือศูนย์จุด หนึ่ง
Ally has been defeated.
โอเคฆ่าคลิปไปก่อน เดี๋ยวนึง
Note to self,
ทำการเพิ่มเลือดโดย
armor is stupidly
แบบนี้แล้วก็ค่อยบวกเลย ชึบอุ้ยโห
An enemy has been defeated.
เจอะจึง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 จึงจึงเจอะ เดี๋ยว
An ally has been defeated.
เฮ้ยชื่อมัน เกิดมาได้ไงมึงมีอมตะชั่วคราวตุ้มเอ้ย
Your tower has been destroyed.
เลือดศูนย์จุดหนึ่งไอ้เหี้ยไม่รอดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนอะไรเนี่ย เดี๋ยวกูปล่อยปล่อยทำเหี้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยปล่อยอะไร ปล่อยอะไรเออใจเย็น ไอ้นุ่มเอาไงดีเพื่อนเราเราคิดว่ายังไงฮะเพื่อน
Pardon me and my
เพื่อน ยังไงดี
An enemy has been defeated.
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก ไงเข้าหินไหม
An ally has been defeated.
เอ้ยไปดิโดนโดนไปดิ ว้ายหลบได้เอ้ยแต่กูกำลังจะตายขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้เราหาย กัน ถือว่าหายกันนะเพื่อน เราเราคุยกันได้อยู่ คุยกันได้ อันนี้ โคตรดีเลยมันปล่อย เรามีการคุยกันหลังไมค์ทุยไม่ใช่
Feel that draft?
เอาจะวาร์ปทำไมเนี่ยอีกแค่แป๊บเดียวก็ถึงป้อมอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง นี่ข้างล่าง วันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการในข้างล่าง
This needs the Midas touch.
ข้างล่างมึง ไทเกอร์จีมากเลยนะ
Your tower has been destroyed.
ไอ้ข้างล่างนายจะไทเกอร์จีแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณไทข้างล่าง กูว่ากูไม่สู้มันไม่ได้แน่ๆเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขนาดนี้เลยมึงเข้าไปในป้อมเลย เฮ้ย บ้าบ้าเอาเกิน
An enemy has been defeated.
ไปเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยกูโดนอะไรอย่างเงี้ย
Onslaught.
สรุปมันมาจากพลังของตัวไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไปทั่วเลย เดี๋ยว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 ข้างบน เย็ดเป็ดเป็นไรวะน่ะจะวับเข้าไปบ้านเร็ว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 เฮ้ยป้อมจะแตกเย็ดเป็ดป้อมเอ้ยป้อม
Been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่เดี๋ยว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 
Enemy ultimate.
เดี๋ยว นายพายุนายทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณ คุณนิสัยไม่ดีเลยนะ ทำร้ายป้อมผมแบบนี้ มาดิเอาเลยเอาเลยฆ่ามัน เฮ้ยมึงจะลุมเพื่อนกูแบบนี้ไม่ได้กูตีอยู่ไอ้เหี้ยกูตีไม่โดนไอ้สัส
Defeated.
เออ
Shut down.
ทำไงดีเพื่อนเอ้ย กลางไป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 เราจะไปได้ไปตีป้อมกัน โอ้โหมีคลิปป่ะเนี่ย มี ไม่รู้ตรงไหนวะเนี่ยมีคลิปเปล่า มันมีคลิปนี่ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ สัตว์
Pardon me and my bulging muscles.
An ally has been defeated.
โอ้ยเพื่อน เพื่อนเรากำลังล้างแค้นให้แป๊บนึงใจเย็น มันจะปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่ผมและผมกำลังจะตายอ้าฮือสิ้นชีพเออ ตาย ข้างล่างโดน ข้างล่าง มานี่เฮ้ยตรงนี้มึงทำอะไรกันเนี่ยมึงเคคลิปโอเคดีมาก เฮ้ยข้างล่างชิบหายแล้วกูต้องเกิดแล้วก็ไปข้างล่างเร็วๆยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่สามสองหนึ่งศูนย์ดูคุยกันได้เลยเนี่ยกูดับเสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จหรอให้ตายเถอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยข้างล่างเย็ดลูกข้างล่างเป็นอะไรวะน่ะโอ้ข้างล่าง ไม่นะ เฮ้ยเร็วดิเกิดดิเกิดดิ
Here
เกิดดิรออะไร
one percent.
เออ
Defeated an enemy.
เฮ้ยแล้วมึงมาเสือกอะไรป้อมกูไอ้เหี้ยมึงเสือกอะไรป้อมกู สัตว์เอ้ย ไทเกอร์จีจริงเลยนะโอ้โหสามตัวเลยเหรอ เกินไปเปล่า
Golden Screen!
เคคลิปเราไปช่วยตัวนั้นเลยช่วยไม่ได้ปะเนี่ย ง่ายกด skill มั่วๆไปเลย มันก็ตายเองแหละ ข้างล่าง ข้างล่าง เออระวังระวังคลิปนี่แหละไอ้เหี้ยคลิปมันก็เดินเร็วชิบหายไอ้สัตว์แล้วคลิปของเราเดินช้ามากๆเร็ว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 ไปไป
Golden armor is stupidly heavy.
ยังไงต่อดีเพื่อน ตรงกลางได้ไหม มันลุมเพื่อนเราอะ ไม่ดีใส่ไม่ดี ไปเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับมึงมึงไปมาดูพักส่งกลับบ้านแบบฟรีๆเลยกูมี รถฟรีให้ไอ้สัตว์ไทเกอร์จีนี่ กูมีแรงม้าฟรีๆให้พวกมึง อืมกูมีแรงม้าให้พวกมึงฟรีเลยนะเว้ย พวกมึงไม่เอาหรอโห เอออุ้ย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 อะไรอะอะไรอะอะไรอะเอ้ยทำอะไรอะเมื่อกี้นะ ปล่อยก็ว่าวไม่ต้องยังยัง เอ้ยเดี๋ยวมึงยังจะเกิดมาได้อีกเหรอเนี่ย นี่ไม่ต้องเกิดไอ้สัตว์กูพาส่งถึงบ้านเอาเลยเอาเลยจบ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 เกมจบเกม เอาเลยเพื่อนเพื่อนเอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวดูไปดูเดี๋ยว เฮ้ยเพื่อนเราโดนลุม ไม่จบแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ดูบ้านตัวเองอะ เฮ้ยบ้านมึงจะแตกแล้วเนี่ยมึงไม่ดูโห เนี่ยกูบ้านมึงแตกแล้วนะ เฮ้ยเนี่ยโอ้ไม่ดูเลย skill การดูป้อม ไอ้การดูบ้านนี่ไม่มีเลยโอ้ กูก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> ไปด่าแต่คนอื่น อะโหล แบตเท่าไหร่ อ๋อโอเคงั้นชาร์จต่อไป อุ้ยยังโหดอะครับน้องพลอยเพิ่งโหดนะเนี่ย เพิ่งโหดครั้งเดียวนี่แหละเฮีย ค่าสิบเจ็ดกูไปทำได้กูทำได้ไง กูฆ่าไอ้เลขไอ้ที่มันมาตรงกลางอะบ่อยสุดละ รอบนี้อาจจะฟุกก็ได้ เล่นอีกไม่ ไหนใครจะเล่นอะไรยังไงว่ามา แต่ว่ามันคนที่มันจะเล่นมันจะออกมันออกไปแล้ว ใช่ปะออกไปแล้วใช่ไหม ออกไปแล้ว